สวัสดีค่ะทุกคน Suzystation ค่ะ วันนี้สุพาทุกคนมาเที่ยวที่ Izmir กันนะคะ ซึ่งตรงจุดที่สุยืนอยู่ก็จะเป็นเหมือนกับเป็น pier เป็นท่าเรือนะคะ แล้วก็จะมีร้านอาหารรอบๆนะคะ สวยมากๆค่ะทุกคนวันนี้ก็ อากาศที่นี่อยู่ที่ 37-38 องศานะคะ แล้วก็ส่วนด้านหลังสุก็จะเป็นเขาเล็กๆนะคะทุกคนก็จะมีกังหันลมเยอะแยะเลยค่ะขาวๆนะคะ ตอนนี้ให้ทุกคนดูวิวรอบๆที่สุยืนอยู่ก่อนนะคะ ลมพัดแรงมากๆค่ะทุกคนวิวก็สวยน้ำก็สวยค่ะ และอันนี้ก็จะเป็น city ของเขานะคะ ก็จะเป็น shop ติดติดกันเยอะมากมายเลยค่ะทุกคน สีสันของ shop นะคะ ตกแต่งกันดูน่ารักมากๆค่ะ แล้วก็อันนี้เขาก็มีกำลังมีทีมงานนะคะ ตากล้องเยอะแยะเลยค่ะกำลังถ่ายหนังนะคะ ซีรีส์อยู่นะคะ ตอนแรกสุก็ยังงงว่าทำไม ผู้คนแถวนี้คนเดิมๆเดินไปเดินมาเยอะแยะเลยหันไปเห็น อ๋อ กล้องเยอะแยะ เขากำลังถ่ายซีรีส์ อันนี้สุก็ไป search มานะคะซึ่งซีรีส์เรียกว่าAda Masalı ก็ตอนนี้สุพาทุกคนออกมาเดินรอบๆนะคะ มันก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนกับเป็น shop อยู่ด้านใน และก็ด้านนอกก็จะเป็นเกาะ วิวน้ำทะเลสวยๆอย่างนี้นะคะ ด้านนอกก็จะเป็นร้านอาหารรอบๆ ส่วนด้านในก็จะเป็น shop เล็กๆกิ๊บเก๋ที่เขาตกแต่งตามสไตล์ ก็ส่วนมากที่นี่ก็จะเป็นสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะทุกคน tourist นะคะ และก็ ในส่วนของ ราคาก็ค่อนข้างจะแพงนะคะที่นี่ แล้วก็ส่วน shop ที่เขามีขายก็จะเป็นขายพวก souvenir นะคะทุกคนเป็นของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะกิ๊บเก๋น่ารักแล้วก็จะเป็นพวก ของประดับบ้านสวยๆงามๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวซูจะพาทุกคนชมวิวนะคะ เดี๋ยวให้วิว ที่นี่เล่าเรื่องนะคะทุกคนว่าบรรยากาศสวยแค่ไหนนะคะ ส่วนบริเวณตำแหน่งของช็อปเล็กๆ อันนี้เรียกว่าเสื้อฉึกนะคะ ทุกคนไม่ได้อ่านว่าซึกาสึกนะคะ เป็นภาษาอังกฤษโดยตรงไม่ใช่นะคะ ภาษาตุรกีก็จะอ่านประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้นมะเดื่อค่ะทุกคนซึ่งมีอายุถึง 821 ปีนะคะ ร้านอาหารร้านนี้ซึ่งปีที่แล้วสุได้มาทานมื้อค่ำกับครอบครัวสามีนะคะ ปีนี้เรามาทานมื้อเช้ากันค่ะ ปีที่แล้ว 820 ปีนี้ 821 ปีแล้วนะคะ ต้นมะเดื่อต้นนี้นะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นร้านอาหารที่เราทานกันมื้อเย็นนะคะ ซึ่งมีชื่อเรียกว่าอูมิดนะคะ ทุกคนอูมิดรีสอร์ทนะคะ วิวบรรยากาศสวยมากค่ะ รอบๆร้านอาหารนะคะ ตกแต่งสีสันได้สวยมากๆค่ะทุกคนคือกลมกลืนกับ สีน้ำทะเลบรรยากาศมากๆค่ะ และส่วนตอนนี้พวกเราก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะทุกคน วิวสวยมากๆค่ะ เห็นน้ำทะเลเห็นภูเขาแบบ น้ำนี่สีฟ้าค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนดูวิวรอบๆของ ในส่วนของประเทศตุรกีนะคะทางฝั่งที่สุอาศัยอยู่นะคะ ซึ่ง ที่สุอาศัยอยู่เรียกว่าคุชดาสึนะคะแต่ที่เรามานี่เรียกว่าIzmir นะคะแล้วก็ขับรถประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะคะทุกคนกว่าจะถึง city นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นรอบๆสุอยากให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ทางประเทศตุรกีเขาขับด้านขวานะคะทุกคน พวงมาลัยก็จะอยู่ด้านซ้ายนะคะ ขับชิดขวาตลอดนะคะแต่ถ้าจะแซงเมื่อไหร่ก็ขึ้นซ้ายมาเลยค่ะทุกคน และในส่วนของวันนี้นะคะก็จะเป็น one day trip นะคะ Sightseeing นะคะทุกคนก็ดูวิวดูเมืองใกล้ๆนะคะ และสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยค่ะทุกคนสุก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิป ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ ก็สุเอาพระอาทิตย์ตกดินมาฝากให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ อันนี้ถ่ายจากด้านในรถค่ะทุกคนสวยมากๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย